โอ้ยพี่ต้อย
เอ้าเฟิร์ส
โอ้วันนี้แต่งตัวดูดีจัดเลยนะพี่เป็นไงแอร์สตูก็ไม่ได้หนาวนี่
ก็พอดีพี่เพิ่งลงเครื่อง
เครื่องบินเหรอพี่
เครื่องเขียน
เอ๊ะ
ปักตะกร้าใน TikTok ขายของกับลูก
ดูเยอะเราอะ
ดูช่องพี่หน่อย
แล้วเป็นไงช่วงนี้เห็นว่าไปเที่ยวต่างประเทศมาด้วยเหรอ
เพิ่งลงเครื่องเลยเนี่ย
เพิ่งลงเครื่องบินมาเลยไปไหนมา
ไปดูงานศิลปะที่อิตาลี
โอ้โห
แล้วก็ไปดูละครเวทีที่อังกฤษ
ล้ำว่ะ บ้า
ไปดูงาน street ที่อเมริกา
โอ้โห
แล้วก็บินกลับมาดูฉากที่ Workpoint
มืออาชีพสุดๆเลยอะหนูจะบอกว่าวันนี้หนูมาเนี่ยหนูมีเรื่องอยากให้พี่ช่วยมาก
ถูกคนถูกที่ถูกเวลาแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
ปีทองของพี่แล้วปีนี้
จริงอะ
กีฬาโอลิมปิกได้ดูป่ะ
ดู ล่าสุดดู
ที่ฟรานซ์ เปิดตัวแบบ outdoor
เอาดอแล้วยังไง
นั่งเรือกันไป
อย่างแจ่ม
reference จากพี่
จริงอะ
ไอ้เฟิร์สนี่พี่ไม่บอกใครนะมึง
พี่
นี่มึงคนเดียวเลยนะ
จริงเหรอโอ้พูดดังมากรู้หมดเลยจริงหน้าพี่ไม่น่าดูฉลาดขนาดนั้นเลยจริงนะ
เฟิร์ส
วันนี้คือด้วยความที่หนูอะทำงานเนาะแล้วทีเนี้ยหนูรู้สึกว่าโชว์ที่หนูทำทุกวันนี้มันค่อนข้าง drop ไปนิดนึงอะพี่
มันไม่ค่อยมีอะไรหวือหวา
แล้วหนู
มึงก็พูดดีๆอะตั้งแต่แรกไอ้เหี้ยมึงต้องการโชว์ใช่ไหม
ใช่หนูต้องการโชว์พี่คือหนูอยากได้โชว์ที่มันดูอลังการมากหนูบอกเลยว่าหนูไว้ใจพี่มากหนูก็เลยมาปรึกษาพี่ว่าหนูอยากได้โชว์ช่วยหาโชว์ดีๆให้หนูหน่อยได้ไหม
น้องวันนี้นะ
มา
โชว์ของพี่เนี่ยพี่กำลังจะซ้อม run through พอดี
ซ้อมกำลังซ้อมพอดีเลย
กำลังจะซ้อมถ้าเกิดว่ามันลงล็อกทุกอย่างนักแสดงลงตัวซ้อมโอเคทุกอย่างเฟิร์สเอาไปโชว์ได้เลยบนเวทีทุกงานทั่วประเทศ
เอาดีๆพี่ เอาดีๆ
แล้วถ้าเกิดว่ามันดีมันปังนะเดี๋ยวพี่จะปั้นโชว์ไปโชว์ต่างประเทศแล้วเฟิร์สไปด้วย
เอ้ยจริงอ่ะหนูชอบคนนี้หนูไปด้วยหนูชอบคนนี้เลย
เดี๋ยวดูนะ
ดูนะเอาอะไรนะพี่หนูพร้อมแล้ว
ไอ้น้องเอาฉากมาเลย
หนูเชื่อมือพี่นะเนี่ยพี่ต้อย ปกติพี่ไม่เคยทำเหี้ยอะไรดีแบบนี้หรอก หมายถึงว่าปกติพี่อยู่หลังฉากไง อยู่ดีก็เดี๋ยวก็เขียนบทให้ตัวเองเล่นบ้างอะไรบ้างกูก็งงเหมือนกันไม่เขียนบทเหี้ยอะไรเขียนบทยาวๆกูมีนิดเดียวตัวเองทั้งเรื่องทั้งเรื่องนะทำอะไรดีๆบ้าง
ใช่ คนก็ถ่ายรูปกับกู ไอ้เหี้ย เอามา
มาขอดูโชว์
น้องๆพร้อมไหม
เฮ้ย
Ladies and gentlemen
Welcome
this is the ก็มาดิครับโชว์
แค่เห็นก็อลังการแล้วว่ะ
ไง
อ๋อ
เฮ้ยฮะ
เฮ้ย ไอ้เผือกผิดเพลงเรา โชว์จากฮอลลีวูดบ้ามาแทงกระตั้วแทงเสือ
อันนี้หยอกอันนี้หยอก
นี่สตีฟจ็อบส์ปะเนี่ย
ฮะ พร้อมนะ music มา
แดงเดินหน้าสี่ แดงเดินหน้า ดำ
3
ถอยดำสี่ เดี๋ยวขออีกทีขออีกที
เดี๋ยว
ไปพูดไปออกนี่3 4
แดงเดินหน้าสี่
เดี๋ยวนะทุกอย่างอยู่ที่มึงคนเดียวเลยนะ ชัดๆหน่อยไม่ใช่แดงไปฉี่แดงไปฉี่ไม่เอานะ
พี่หลุย
แดงไปสี่
บอกพี่นุ้ยหน่อยแดงก่อนหรือดำก่อน
แดงก่อนแดงก่อน
แต่มาเบียดกูอยู่เนี้ย
พร้อมไหม
ได้
3 2 music
เดินจังหวะใช่ไหมแจ๊ดจังหวะดี
เฮ้ย
แดงหน้าสี่
1 2 3 4
ดำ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 ถอยหลังสี่
โอ้ยถอยไม่เลยไม่เลย
ถูกอาจารย์
เดี๋ยวถอยพี่ก่อน
ผมว่าสี่อาจารย์สาม
รู้แล้วแต่ว่าทีนี้เราเดินไม่พร้อมเราจะหนึ่ง
แม่เอางี้
2 3 4อย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่1 2 3 4มันไปไม่ทัน
ผมบอกว่าแดงเดินหน้าสี่เราค่อยนับใหม่1 2 3
เนี่ยเห็นไหมมึงจะคล่อมจังหวะเมื่อกี้
แดงเดินหน้าสี่
1 2นั่นน่ะนี่ มึงเป็นมึงนึกว่าแดงเหรอนี่แดง
แดงอยู่นี่ครับอาจารย์
เอาไปเอาไป
ชุดก็อยู่ออฟฟิศไอ้สัตว์ไม่ใส่ซ้อม
เอาไปเอาไป
แดงนะ
เบิร์ดรอ
ไป
แดงสมมติแดงเดินหน้าสี่อ่ะ
1 2 3 4
ดำถอยหลังสี่
เดี๋ยวไอ้เชี่ยนี่แดงอ่ะ ไอ้บอลดี
ๆว่าเขาดำโผล่มามึงต้องดำโผล่มาเปล่า
ไปเดี๋ยวดำเป็นดำถอยหลังสี่แล้วกันดำถอยหลังสี่
1 2 3 4
โอ้ยพอเหยียบไปที่
อ่ะ3 2 music
แดงก่อนนะ
เฮ้ย เต็มที่
แดงมาสี่
ไป1 2 3 4
ดำถอยหลังสี่
1 2 3 4
กระทืบแดงไว้กระทืบแดงไว้กระทืบแดงไว้
แดง
กระทืบแดงไว้กระทืบดำกระทืบดำกระทืบดำแดงเดินหน้าสี่ 1 2 3 4เหมือนเดิมดำถอยหลังสี่
1 2 3 4ยกแดง
ยกแดงยกแดงสี่
ยกขึ้นใช่ไหม
ยกแดงสี่1 2 3 4ยกดำสี่1 2 3 4ยกเอาแกว่งแดงสี่แกว่งแดงไปด้านขวาสี่
1 2 3
4ดำสี่1 2 3 4อ่ะย่อลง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 ขึ้นแย่แดงคาไว้
นี่
ดำคาไว้ แดงเดินหน้าสี่ 1 2 3 4 ชูแดงแคปค้างไว้ชูแดงค้างไว้
ถอยหลัง ดี
แดงถอยหลัง4 1 2 3 4ดำเดินข้าง4 4ไอ้แดงค้างไว้ เฮ้ แดงเดินหน้า4
โอ้ยเฮียโอ้ยเฮีย นี่กูมาเข้าค่ายลูกเสือเลยไอ้สัตว์ เดินหน้าเฮียอะไรนักหนาเนี่ย
จาน
ขาจะพันกันตายอยู่แล้ว
โชว์ไปโอลิมปิก
โอลิมปิกเฮียอะไรต้อย ฮะมึงสนุกอยู่คนเดียวเนี่ย
worldwide จาน go inter
กูก็เป็นได้นะใส่ชุดอย่างมึงแล้วมายืนคุยกับมันเนี่ย มึงลองมาเป็นบ้างไหมเนี่ย
พี่นุ้ยใส่ก่อนพี่ออกไปอย่างนี้เหรอ
จานไม่ใส่เกงในจาน
กูงงไปหมดแล้วดำแดงดำแดง
เอางี้นะ เอ
เอาไหมเฮ้ย ซื้อโชว์เรา
เอาไปโชว์
าไอ้พวกเคี้ยเนี่ยไปเก็บ
ฮะ
นะแล้วกูจะบอกมึงนะไอ้ต้อยก่อนที่มึงจะยกระดับนะมึงช่วยให้มันยกขาให้ตรงกันก่อนเถอะกูขอร้องตั้งแต่กูดูมากูดูกายภาพบำบัด
น้องน้องน้องพี่เจ๊
กูไม่เอากูไม่เอา
เข้ามานี่ก่อน
เดี๋ยวก่อน
โอ๊ย
ไม่ใช่กูจะดูชัดๆมึงใครเนี่ย เหี้ยหน้าจำไม่ได้เลย แม่งไปลื้อทั้งแผง
ดำค้างไว้ แดงตะแคงข้างสี่ข้างซ้าย 1 2 3 4ดำ4 1 2 3 4ตีลังกา4 โอ้โห 1 2 3 4ทีเดียวเลย ไม่พี่ภาพมันได้สวยไงตี
พอแล้วไอ้สัตว์ กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรนะ สัตว์ร้อนไอ้เหี้ย เหนื่อยไอ้เหี้ย ขยันหาคลิปไอ้สัตว์
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ